แล้วการแถลงผลการประชุม8พรรคที่เข้ามานั่งเรียงหน้ากันคุณผู้ชมอาจจะติดตามการถ่ายทอดสดในข่าวเย็นไทยรัฐไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเบิร์ตจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งคุณหมอชลน่านศรีแก้วคุณผู้ชมครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะฮะเขาก็
อืม
เข้ามา นั่งเสร็จปั๊บก็มีการแถลงกันนะครับมีการแถลงกันนี่แหละครับคุณผู้ชม
ใช่
นะครับคือคุณหมอบอกว่าการประชุมสภาวันที่ 27 กรกฎาคมนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลจะเป็นผู้เสนอชื่อแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยโดยวิธีการนะครับ จะได้มาซึ่งเสียงสนับสนุนอย่างไรก็ตามแต่เขาบอกว่าเพื่อไทยไปทำได้โดยอิสระ
อืม
เพื่อไทยไปทำได้โดยอิสระหาเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาให้ครบ จริงๆเขาใช้ว่าให้เกินกว่า
ค่ะ
เพื่อความแบบ
อืม
สบายใจ
ครับ
ให้เกินกว่า375เสียงก็คือขาดอีก63เสียงซึ่งเงื่อนไขของสวที่กังวลก็คือการแก้มาตรา112ใช่ไหมนะครับเพื่อไทยนะฮะก็จะรับฟัง
ครับพี่น้องสื่อมวลชน
นะครับมาคุยกับพรรคก้าวไกลแล้วก็ที่ประชุมพรรคร่วม
น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ
คือมีการถามกันในที่ประชุม
ผมนายแพทย์ชลน่านศรี
ค่ะ
มีถามในที่ประชุมเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า
แก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยหัวหน้าพรรค
แล้วจะแก้กันอ่ะประเด็นไหนคุณชัยธวัฒน์ถาม
และเลขาธิการพรรค
อืม
ก็ให้เพื่อไทยไป list มา
พรรคร่วมจัดตั้ง
แล้วจะ
อืม
รัฐบาลนะครับ
ได้มาพิจารณา
วันนี้เราจะขออนุญาตแถลง
มาชี้แจงเดี๋ยวก้าวไกลจะชี้แจงให้ส่วนกรณีที่เสียงสวไม่พอเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะไปคุยกับพรรคการเมืองอื่นเพื่อให้ได้มานะครับ
ผลการประชุมร่วมกัน ของแปดพรรคร่วม ที่ได้มาประชุมที่พรรคเพื่อไทย
ซึ่ง
หลังจากที่พรรคก้าวไกลนะครับ
เสียงของนะครับ ทางฝั่งร่วมรัฐบาล
ในฐานะที่เป็นพรรคแกน
ค่ะ
และที่ประชุมเนี่ยนะครับยังให้สิทธิพรรคเพื่อไทยนะครับในการจะไปพิจารณาเงื่อนไขอะไรก็ตามเพื่อ
จัดตั้งรัฐบาล ได้แถลงการ และส่งมอบภารกิจให้พรรคเพื่อไทย
อาๆ
ไทยไปคุยได้เองโดยอิสระเลย
อ๋ออันนี้เป็นแนวทางที่3 แนวทางอื่นๆนะ
เราได้มา
ครับ
แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วจะได้ชื่อแคนดิเดตจะเคาะชื่อของทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเมื่อไหร่ล่ะเขาบอกว่าอันนี้คุณอ้วนภูมิธรรมนะก็บอกว่าเดี๋ยว26กรกฎาเนี่ย
เป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อ
จะเคาะชื่อแคนดิเดตนายกจะเสนอชื่อเดียวแล้วจะเป็นชื่อที่ต้องได้เสียงสนับสนุนเกิน 375 ขึ้นไป
ร่วมของรัฐสภา
โอ้นั้นหมายความว่าก่อนจะถึงวันที่27การประชุมสภาครั้งถัดไปเนี่ย
อืม
ค่ะต้องรู้แล้ว
26 เขาต้องรู้ว่าแคนดิเดตเป็นใครแล้วเขาต้องชัวร์ด้วยว่าเสียงเกินแน่ๆ
อืม
ถูกต้องถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ5
อืม
โมงเย็นนะคุณผู้ชม
โอ้
ฮะ
ทีนี้เพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการแนวทางที่1แนวทางที่2นะให้เสร็จก่อนก็เมื่อกี้ไงอย่างที่บอกว่าหาเสียงสนับสนุนจากสวใช่ไหม
อ่า
อืม
กรอบเวลาช้าสุดที่จะรู้เนี่ยนะคือ25 กรกฎาค
ว่าเป็นที่ประชุมนะคือไปพูดคุย
มโอ้มันไล่กลับมานะ 25คือวันอังคารนะคุณ
หาข้อมูลข้อเท็จจริง
ครับ
ผู้ชม
ให้ครอบคลุมรอบด้าน
แล้วเงื่อนไขมีเราไม่มีลุงของบางพรรคการเมืองล่ะจะยังไงคะคุณหมอชลน่านหมอชลน่านบอกว่าเราต้องพยายามทำแนวทางที่1กับ2ให้สำเร็จก่อนเรื่องอื่นยังไม่พูดถึงค่ะ
ครับ ท่านประธานครับ
แนวทางที่3เนี่ยสามารถเป็นมีเรามีลุงหรือว่ามีลุงไม่มีเราไหมคะ
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ครับเพราะมันเป็นทางเลือก ที่ต้องแสวงหาให้ได้ครับ ขอบพระคุณนะครับ
เครียดเลยไหมคะ
เอาส่วนข้อเสนอนะครับให้พรรคก้าวไกลพิจารณาลดเพดานมาตรา
ค่ะ
112 คุณหมอชลน่านก็บอกว่าพรรคก้าวไกลอยากทราบรายละเอียดเมื่อกี้ที่พี่บอกอะ
อืม
อา
คือคุณก็ต้องไปเอารายละเอียดมาว่าไอ้ลดเพดานมันคืออะไร
ค่ะ
อืม
อันไหนที่จะให้แก้หรืออันไหนที่จะให้ลด มันเป็นยังไงอ่ะเพื่อไทยไปจดมาเพื่อไทยไปจดมาแล้วมาบอกทางก้าวไกลเดี๋ยวก้าวไกลก็จะเอาไปคุยกันในพรรค คุณหมอชลน่านยังบอกอีกว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยการันตีกับทุกคะแนนเสียงนะครับ
เป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อนะครับโดยพรรคก้าวไกล
ที่โหวตให้พรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกล จะไม่หักนะครับ
จะเป็นผู้
จะไม่มีการหักกัน
เสนอชื่อให้กับทาง
นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งรัฐบาลกับรัฐบาลขั้วเก่าหรือว่าเพื่อไทยนะครับ
ที่ประชุมร่วมกันรัฐสภา เพื่อให้ได้มาซึ่ง รัฐบาลที่เรา
จะทำสัญญาเพื่อตั้งรัฐบาล
มีความมุ่งมั่นร่วมกันนะครับ
นะครับก็ให้ดูสิ่งที่แถลงวันนี้แหละคือคำมั่นสัญญานี่เห็นไหมเห็นไหมก็นั่งกัน 8 พรรคเนี่ย
ว่าจะเป็นรัฐบาลให้เป็น ประชาชน 27 ล้านเสียงที่เลือกเรามา
อืม
ยังอยู่กัน8พรรคเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ส่วนวิธีการ
วันนี้ MOU ยังคงอยู่นะ
ที่จะได้มาซึ่งเสียง